สวัสดีครับ วันนี้ตาพลคนรักต้นไม้ จะนำพาทุกคนไปเบิ่งไผ่นะครับ ไผ่ที่ตาพลได้ดำเนินการขุดเอามาจากเหง้าแล้วก็มาเสียบชำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปได้หลายมื้อแล้วเนาะ 10 กว่ามื้อแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งผลงานกันนะครับ ว่ามันจะรอดหรือว่ามันจะบ่รอดนะครับ เดี๋ยวตาพลจะพาชมเลยนะครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำนี่ก็ต้อง คือตาพลเคยเว้าให้ฟังนั่นล่ะว่าต้องให้น้ำเขาเช้ากับแลง อย่าให้ขาดนะครับ ช่วงแรกๆ นี่การให้น้ำนี่ต้องให้แบบเต็มเลยนะครับ แบบเต็มพูนเลยเด้ แบบชนิดล้นเลยนะ ล้นในขุมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นครั้งแรกนี่เขาจะ น้ำมันจะคืนน้อย คืนเร็วแน่ ครั้งต่อไปก็มันจะปกตินะครับ เอาใส่เข้าไปแป๊บหนึ่งมันก็เต็มแล้วนะครับ อันนี้ 10 กว่ามื้อแล้วนะครับ แล้วบ่แม่นว่า อันนี้บ่ได้หมายความว่ารอดแล้วก็จะเกิดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะที่แตกพุ่มเรียบร้อยนะครับ แตกใบเรียบร้อย แตกยอดเรียบร้อยนะครับ อันนี้บ่ได้หมายความว่าเกิดแล้วได๋นี่ ยังครับ ยัง ยัง อันนี้คือจะอยู่ในขั้นตอนแค่ 70 เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นลักษณะนี้นี่ บ่แม่นว่าเกิดแล้วได๋นี่ เอาแล้วทำจั่งใดจั่งมันจะเฮ็ด ฮู้ได้จั่งใดว่ามันจะ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ คือจั่งซี้นะ ที่ตาพลเคยเฮ็ดมานะครับ 100 เปอร์เซ็นต์ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงโคนตรงนี้นะครับ ต้องแตกยอดออกมานะครับ แทงยอดออกมาเลยนะครับ แทงยอดออกมาเป็นยอดแรกก่อนนะครับ เป็นยอดแรกนี่ ยอดแรกนี่เขาจะใหญ่นะ จะใหญ่อยู่ที่ประมาณนิ้วล่ะครับ ประมาณนิ้วล่ะ บางต้นก็ใหญ่เนาะ บางต้นก็อาจจะบ่ถึงนิ้วอหย่างประมาณนี้นะ คือเป็นลักษณะจังซี่นะครับ เดี๋ยวอธิบายจักหน่อยหนึ่ง คำว่ารอดแล้วก็เกิด 100 เปอร์เซ็นต์ก็คือ ต้องแทงยอดออกมานี่ ตรงนี้นะครับ เขาจะแทงยอดออกมาก่อนนะครับ เมื่อเขาแทงยอดออกมาแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้เขายาวขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ได้ 10 กว่ามื้อนี่ก็ยังบ่ทันอันนั้นดอก มันต้องใช้เวลาอยู่ประมาณเป็นเดือนคือกันนะครับ ถึงจะแทงยอดออกมานะครับ เมื่อแทงยอดออกมานะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อย ปล่อย นั่น อันนั้นถือว่า 100 เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เมื่อเขาแทงยอดออกมานี่ การันตีให้ได้เลยว่าเกิด 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ยังครับ ยัง ก็แค่เขาแตกยอดออกมาให้การหายใจ ให้ทั้งรากเขาเจริญเติบโต แล้วก็เขาจะแทงยอดออกมาแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าลักษณะนี้แต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วตาพลเฮ็ดมาแบบนี้แหละ ลักษณะนี้เลย พอดีว่าออกแบบนี้ล่ะ พอดีว่ามีฝนมานะครับ ตรงนั้นตาพลปลูกหน้าฝนนะครับ ฝนมาพอดีแหม ฝนมาพอดีก็ลัก ไอ้ตรงนี้นี่จะเป็นน้ำมันขังเนาะ น้ำท่วมขังแหละ บริเวณนี้นี่ น้ำท่วมขัง เป่งบ่ออกแหม ตาพลเป่งบ่ออกนี่ เป่งไปด้านตรงทางพู้นล่ะ ออกไปป่องนั่นล่ะ มันก็ออกอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ยังแฉะเนาะ มันก็ยังแฉะอยู่ เพราะว่าตาพลเฮ็ดเป็นหนองน้ำในนี่ เป็นคล้ายๆ เป็นเลิม เป็นบ่อนเป็ดเล่นว่าซั่นเนาะ บ่อนตาพลให้เป็ดเล่น เป็ดมาอาบน้ำ ก็เลยตาพลเลยบ่อันนั้น มันก็เลยหน้าฝนก็เลยกลายเป็นว่ามันแฉะนะ มันแฉะ ก็เลยเฮ็ดให้ไผ่นี่ตายเลยนะครับ ตายไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตายจนไปจนหมด 70 กว่าต้นนะครับ ตาย ตาพลก็เลยว่า อ้าว วิธีในการปลูกตรงนี้นี่ ในปลูกหน้าฝนนี่บ่ได้ผลไง ตาพลถึงบอกว่าบ่ได้ผล สาเหตุเนื่องจากว่าไผ่นี่ เขาบ่ค่อยมักน้ำขังเลย ไผ่เขาบ่มักน้ำขังนะครับ คันแม่นน้ำขังอยู่ประมาณ คันน้ำขังอยู่ 2-3 มื้อที่นะ คันเขาขังเต็ม แบบว่าน้ำนี่จะขังแบบเต็มเลยนะ เต็มแล้วก็เขาก็เอาออกหมดนั่นละ มันก็จะเป็นลักษณะที่แฉะเนาะ มันจะแฉะ เวลามันแฉะที่จะแฉะที่นี่ ไผ่มันบ่ชอบไง สุดท้ายมันก็จะตายไง <coughs> พอเริ่มจากโคนนะ โคนจะเน่านะครับ ในโคนในฮากเขานี่แหละ ถึงว่าเขาจะเริ่มเติบโตออกแบบนี้ก็ตามเลย ใหญ่แบบนี้ล่ะ แต่ก็ตายนะครับ ตายเลย เพราะว่าโคนนี่มันเน่าครับ โคนเน่าแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ การปลูกไผ่หน้าฝน ตาพลเลยมาเปลี่ยนวิธีเป็นปลูกหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งนี่ครับ ถ้าแม่น ถ้าแม่นหน้าแล้งนะ ถ้าแม่นมันโผล่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ สมมติว่าเขาแทงยอดแรกขึ้นมานี่ สูงประมาณเมตร เมตร 2 เมตร 3 เมตรก็ตามนี่ ตัวนี้ถือว่ารอดเลยนะครับ ถึงว่าน้ำจะแฉะขนาดใดเขาก็รอด เพราะว่าการที่ใบเขานี่หายใจมันหลายแล้วนะครับ เขาก็บ่ตายไง ตาพลก็เลยเอาวิธีนี้มาใส่นะครับ เพราะว่าจั่งใดก็หน้าแล้งดีกว่าหน้าฝนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตาพลก็เลยเอาวิธีนี้มาใส่เลยปีนี้นะครับ ดีที่ตาพลบ่ได้ซื้อพันธุ์ไผ่นะครับ บ่ได้ซื้อพันธุ์ไผ่ คันซื้อพันธุ์ไผ่มาก็ขาดทุนหลายเติบอยู่เด้ ต้นหนึ่งเขาจะขายอยู่ประมาณ แล้วแต่บางหม่องเนาะ บางหม่องก็สิประมาณ 75 บาท แต่บางหม่องก็จะอยู่ที่ 100 คือกันนะ แล้วแต่เจ้าเนาะ เพราะว่าแล้วแต่ไผ่คือกันนะครับ ไผ่จะมีความสมบูรณ์ขนาดใด ไผ่ลำน้อยหรือว่าไผ่อันนั้นน้อยๆ บางหม่องนี่จะขาย 30 บาท 30 บาท เขาจะเอาแต่ตัวนี้เท่านั้นเลย ตัวนี้ แล้วก็เอาขุยมะพร้าว ใส่ถุงพลาสติกมาหุ้มตัวนี้ อันนี้ขาย 35 บาท แต่ถ้าเป็นลำอย่างที่นี่นะครับ ถ้าเป็นลำที่นี่เขาจะขายอยู่ที่ 70 75 บาท 70 ถึง 75 บาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตาพลเคยไปถามล่ะ ตาพลก็เลยมาปลูกเจ้าของ แล้วก็มาเฮ็ดเจ้าของ สบายใจกว่านะครับ ตายก็เอาออก เอาตัวใหม่มาใส่ นี่เลยนะครับ <laughs> ตาพลเอาสูตรนี้เลยนะครับ ได้ผลแน่นอน สูตรตาพลนี่นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องมาเบิ่งพื้นที่คือกันเด้ อยู่ที่ความเหมาะสมเนาะ อยู่ที่ความเหมาะสมคือกันนะครับ ว่าพื้นที่ อย่างพื้นที่ของตาพลนี่เนาะ ก็เป็นพื้นที่ที่ตาพลก็บอกว่ามันเป็นที่ลุ่มจักหน่อยเนาะ เพราะว่าตาพลเฮ็ดให้เป็ดอยู่นำนะ นี่ ตัวนี้คือทางออกนะ นี่คือตอนที่ตาพลเอาน้ำออกเนาะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ชันเนาะ เป็นลาดชัน แล้วก็เป็นการระบายน้ำได้ดีที่สุด อันนี้ก็ปลูกหน้าฝนน่าจะดีนะ น่าจะดี เพราะว่าตาพลเองก็บ่มีพื้นที่แบบนั้นนะ ตาพลมีพื้นที่แบบลักษณะน้ำค่อนข้างจะขังประมาณมื้อหนึ่งสี่นะ มื้อหนึ่งสองมื้อสี่ น้ำถึงจะแห้งประมาณนี้นะ ก็กลายเป็นว่าปลูกหน้าฝนบ่ดี แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่ลาดชันอหย่างประมาณนั้น น้ำระบายน้ำได้ดี น้ำบ่ขังอหย่างประมาณนั้นนะครับ อาจจะปลูกหน้าฝนดีก็ได้เนาะ อันนี้ตาพลก็บ่มี ก็เลยบ่สามารถที่จะแนะนำว่า อันหน้าฝนดีหรือบ่ดี แต่ในส่วนของตาพลนี่หน้าฝนบ่ดีแน่นอนนะครับ พื้นที่แบบตาพลนี่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปตาพลนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ